ตัดตาดาดาดาทาทำ
ดนตรีอะไรบางกระท่อนกระแท่นเงี้ย
ขอถามเลยแล้วกัน
ว่า
ทุกท่านเนี่ยเคยคิดถึงชีวิตบั้นท้ายบ้างปะ
บันเฮ้ยบั้นปลาย
บั้นปลายชีวิตนะครับอาจารย์อาจารย์ไม่คิดว่า
ก็วางเอาไว้ทำไงดีเอ่อจะขายของหรือว่าเราจะคิดไม่ออกอะแต่ก็วางวางไว้เหมือนกันจะทำอะไรขายของเดี๋ยวก็ไปชนคนนู้นคนนี้เขาอีกไม่รู้จะขาย
นี่กลับแปลกนะอาจารย์นุ้ย
ทำไม
จริงๆนะพี่หลุยไม่เคยมาคิดเลยนะคือมันสุดทุกทางอาจารย์เดี๋ยวหาว่าเฮ้ยเดี๋ยวผมจะมา show off มาคุยตักเก่งอย่างนี้ผมไม่ได้เก่งอาจารย์ แต่แค่ผมแค่สุดโต่งอะ สุดตัวเลยแล้วกัน
นี่ของใครอันหนึ่ง
อย่างกับเรื่อง ฮะ วางเป็นพ็อปไปเฉย
ฟองเยอะไปเดี๋ยวท้องอืดเอง
ฮะโอเค
เออ
ผมดูดฟองให้
มึงเอา มึงเอาเอาพ็อปมาซะฟองฟอดเ
อย่างนี้ก็นั่งฟังกันนานเลยอะๆผมไม่เคยมาคิดนะอาจารย์ว่าผมจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ตรงนี้เพราะว่าผมมันสุดทุกทางอาจารย์
ได้ฟังได้เรื่อย สุดยังไงอะน้อง
การออกกำลังกายเห็นป่ะอาจารย์
อ๋ออันนี้
ผมก็ยังฟิตหุ่นอยู่จาก
ใช่ดูแล
ทุ่มท้วมมาก็เริ่มเริ่มแบบ
ร่างทอง
เริ่มเริ่มแบบโอเคก็คือสุดอะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
อ่า
ออกกำลังกาย
ใช่ใช่
อะไรเทนนิสใช่ไหมสุด
ตีจนเป็นลม
จนเข้าโรงพยาบาล
ใช่บาสเกตบอล
ก็ทำจน
ผมกล้าพูดเลยแล้วกันทุกคนที่ออฟฟิศ แพ้ผมหมด ผมพูดตรง
สุดทุกทางเลย
สุดทุกทาง
สุดเรื่อง
อย่างกับการเล่นตลกเหมือนกัน
ครับ
เชื่อไหมผมซ้อมมุกอะทุกวันนะ คือผมสุดทุกทางอาจารย์
เอาที่แบบว่าซ้อมหนักๆแล้วได้เป๊ะเป๊ะเป๊ะขอดู
เอออยากดูสักมุกวะ
ผมเคยไปกินข้าวอยู่ที่ร้านหนึ่งฮะอาจารย์ปูผัดผงกะหรี่
เออ
อย่าไปกินเชียวนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
ราคาตั้ง สองพันเจ็ดร้อย นะอาจารย์
เฮ้ยทำไมแพงจังวะ
ค่าปูสามร้อยไปจ่ายมาบดเป็นผงอีก สองพันสี่ร้อย รวมเป็น สองพันเจ็ดร้อย แฮ่
แล้วจากจากห้องนะจากห้องขึ้น
แค่อืดๆยังไงก็ไม่รู้ โชว์ให้พวกพี่ดูเพื่ออะไรวะ พี่ก็รู้ว่าเองซ้อมมุกเองเก่งเองอะไรแล้วบั้นปลายชีวิตจะต้องเติบโตแต่ทีนี้ว่าแต่
อาจารย์จะเหงา
หลังหลังๆนี่เหมือนมาขิงพวกพี่เลยนะมาโชว์มุกโชว์อะไร
จริงๆไม่ได้ขิงเขาจะจัดทอล์กโชว์
อ๋อ
เขาจะจัดทอล์กโชว์ปีหน้า
จัดงานอะไรเขา
เออแจ๊ดมาแล้วเอ้ยนั่งก่อนน้อง
นั่งนั่งนั่ง
เอ้านี่จลาดไปไทยโปคิงเหรอ
ไม่ใช่
ตลาดไหนนะ แนว western
โอ้ปีนมาเลยปีนมาเลย
นี่พี่
เขาคุยกันเรื่องว่าบั้นปลายชีวิตจะไปทำอะไรกัน
เกียร์หนึ่ง มึง drop ไปเยอะมากนะปีนี้
เดี๋ยวผมจะออกวงการนะ
เฮ้ย
วงการบันเทิงไม่รุ่งครับพี่ผมไปทำนี่พี่นุ้ยผมทำอีเวนต์งานศพ
ไอเนี่ยนะเมาทีไรนะไอเดียผุดตลอดเลย
เฮ้ยแต่ว่างานศพผมอ่ะผมเป็นงานศพแบบอีเวนต์งานศพเขาจะอีเวนต์งานศพไหมอีเวนต์ก็คือจัดนอกสถานที่งานศพผมไม่จัดในวัดเราไม่แน่นอนหรอกพี่ชีวิตใช่ไหม
ถูกต้อง
พี่พวกพี่อายุมากกว่าผมอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็แจ๊ดก็สี่เอ็ดแล้วนี่
อ่าใช่พี่โอ้โหสี่เอ็ดแล้วสายตาก็ยาวแล้วเข่าเข่าก็ไปแล้วอ่ะใช่ไหมพี่อายุมากผมผมเตรียมไว้หมดแล้วแล้วผมก็เลยจะมาขายพี่ ผม ผมจัดพี่ฟรีแล้วจัดเอาโปรไฟล์แล้วกัน
เดี๋ยวฟังไอเดีย
แต่งานศพของแต่ละคนนะเป็นศิลปินทั้งทีพี่จัดงานศพมันต้องให้คนจดจำผมจะจัดของพี่หลุยเป็นงานแบบโยกไปโยกมาหน่อยเหนื่อยหน่อยพี่แต่ว่าคือเราอะไม่ให้ญาติมาหาหรือให้คนที่รักมาหาเราเราไปหาเขาเองจะได้ไม่ต้องไป วุ่นวายเขาเปลืองค่าลงค่ารถพี่กว่าจะหาโรงแรมแล้วก็นอนนี่ใช่ไหม
ยังไงว่ามึงจะจัดยังไงอะเริ่มจากจะอะไรก่อน
อืมเวียดนาม เวียดนามไอเด็กไอเด็กอะไรอะ
ที่ไปใส่รองเท้าคู่อ่ะ
ที่ไปใส่รองเท้าคู่ไงคู่สีขาวอะพี่เอจำได้อะ
เออ
อ๋อ
ไอเด็กคนนั้นอะ
แล้วยัง อ๋อไปจัดที่เวียดนาม
ไอ้นั้นเอาเดี่ยวเลยจัดเดี่ยวเลยไปหาให้เดี่ยวเดี่ยวเลย
อ๋อ
หรืออ่ะเขาจะมีเพื่อนที่นู่น
แล้วของชำร่วยที่ที่มันมีแจกไหมที่ที่เวียดนาม
อ่ะแจกรองเท้าสีขาวไง
รองเท้าคู่
แต่ถ้าใครมาผัวเมียก็แจกคู่เลยใส่คู่กันแล้วก็แฮชแท็กอะไรหลุยแล้วก็ถ่ายรองเท้าคู่กันผัวเมียเสร็จปุ๊บก็ตีมาเอ้ยตีมานี่เลยก็ได้พี่นุ้ยอ่าโคราช เอาโคราชก่อนไล่จากต่างวันมาก่อน
ครูครู
ไปหัวเราะอะไรแล้วทีมงานซีเรียส
เออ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  เอองานเออใช่ใช่กับมึงซีเรียสใช่ใช่ใช่
เป็นครูเป็นครูใช่ไหมคนนั้นน่ะ
เออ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 
เป็นครูใช่ไหม เออพอตีโคราชปุ๊บอ่ะ
อืม
ส่งพี่หลุยไปก่อนเลย
ได้
อ่ะ
อ่ะไประยอง ระยองนั้นใครอีกนะ
เซล
พวกแม่ค้า
อ๋อเป็นแม่ค้าอ่านั่นก็ง่ายแล้วทีนี้ก็อันนี้ก็สเกลเล็กอีกแล้ว
เออพวกแม่ค้า อ่า
ทีนี้
ครูได้หลายที่แล้วนะ
ให้ที่มาจบสุดท้ายก็ที่กรุงเทพไปเลย
อ่า
จบกรุงเทพก็เลยแล้วเสร็จปุ๊บพี่หลุยอยากจัดที่ไหนถ้ากรุงเทพอ่ะเดี๋ยวผมอันนี้ผมตามใจพี่หลุยเลยแต่มันต้องลานกว้างหน่อยนะเพราะว่าสุดท้ายก็จะจัดคอนเสิร์ตด้วย
กรุงเทพเลย
โอ้
แล้วก็เป็นวันวันเผาทีเดียวเลย
สวนสยาม
เออทีเดียวกับพ่อเลยนี่มา
เออคุณพ่อพ่อเออใช่ใช่สวนสยาม
พอเผาเสร็จแล้วก็ลอยอังคารตรงสไลเดอร์เลย
อ่า
แบบพ่อเลยนะ
เออแบบพ่อแบบพ่อ
อ่ะจากสวนสยามแต่ไอ้ตรงลานกิจกรรมเขาตัดตรงงานคอนเสิร์ตแต่เราเผาตรงงานคอนเสิร์ตเลยนะ
อ่า
เล่นคอนเสิร์ตมีนู่นมีนี่มีนั่นพอจบพิธีการปั๊บ
ทำไง
ก็เผาพี่หลุยแล้ว
อ๋อเผาแล้ว
เผาโชว์เผาแบบกระท้อนอ่ะ เผาแบบไก่ลอยฟ้าเรารู้จักนี่เฮียเฮียอะไรวะเฮียแสบพี่แสบ
อ๋อ เอาแอลกอฮอล์ราดอ๋อ
ให้พี่แสบ ให้ให้พี่แสบมาช่วยเออแต่ว่าของชำร่วยเราไม่ต้องก่อนจะเผาอ่ะ
อ๋อแอลกอฮอล์ราด อืม
เดี๋ยวให้ทีมงานอ่ะสักสิบคนก็ได้
อืม
เออ
อ่ะลุงขูดรังแคพี่หลุยขูดขูดรังแคปะ
เป็นที่ระลึกอ่ะ
อ๋อแจกเป็นที่ระลึก
มันยังจะอยู่แล้วแหละพี่ใช่ไหม
อ๋อเพราะไอ้นี่มันแห้งมันอยู่
มี
ใช่ขูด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 
นาน อืมเฮ้ยแต่พี่ขอภาพสวยๆนะไอ้ตอนที่แบบเอาเอาน้ำมันราดแอลกอฮอล์ราด
แต่มันจะใหญ่หน่อยพี่หลุยไอ้ของกระท้อนอ่ะมันกระเด้งแบบแค่ไก่ไงเดี๋ยวให้เฮียแสบมาทำอันใหญ่หน่อย
อ่า เออ เออทำใหญ่เลย
ทำใหญ่สมมุติว่า พี่หลุยอยู่ข้างหน้าเวทีใช่ไหม
อ่าปุ๊บ
หน้าเวทีนี่เอาเลยคอนเสิร์ตอะไรเล่นเสร็จแล้วแขกอยู่นี่
อ่าที่นอนอยู่เลย
แขกอยู่นี่อ่าทีนี้แหละเสียบ
อ่า
เอาแท่นนะพี่หลุย
วางแท่นวางในถาดใหญ่
เออ อ่าใช่ใช่
มีของแก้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 งมา
ใช่ ผมกับพี่จอยหรือพี่จิ้มพี่จอยหรือใครก็ได้
อ่า
ทางขาก็เลย
อ่าสูด
เสียบพี่หลุยลงแกนเนี่ย
อ๋อลงแกนปึ๊บอ๋อโอเค
เสียบฟับ แล้วผมก็ลาดลาดน้ำมัน
แอลกอฮอล์
อ่าพอเผา ให้ใครตีระฆังหน่อยก็ได้เป้งเป้งเป้งเดี๋ยวผมรอรับฝั่งนู้น
อ่า อ๋อ
มันจะเด้งไกลนะพี่หลุย
อ๋อเรื่องไก่
เออเป้งเป้งเป้งพี่หลุยไปเลย
พุ่งเข้าเตา
ฟืบอ่าแล้วพอผมรับกับพี่น้องกันยืนเอาถ่ายรับปึ้ม
อ่า
นั่นแหละทีนี้ก็แจกของชำร่วยแล้ว
อ๋อเอา
โอ้โหงานศพพี่นี่น่าลงเกนเน็ตบุ๊กว่ะ
เฮ้ยพี่หลุยจริงๆผมไม่เล่นมุกนะ
เออไอเดียก็ดีนะนู่นนี่นั่นเยอะแต่ว่า
แล้วคนอื่น
ของพี่นุ้ยอ่ะคนเราตายนะพี่มันจะต้องการอะไรที่แบบที่ตัวเองรักกับอยู่ข้างกาย
ความสุขของเรา
เอา ตู้อะพี่ตู้แช่เบียร์แช่เบียร์วุ้นอะเดี๋ยวผมต่อกันสองตู้ก็ได้มันไม่พอหรอก
ต่อสองตู้เพื่อ
ก็เดี๋ยวผมเอาพี่อะไว้กับเบียร์เลยพี่หนุ่ย
โอ้
เหมือนได้อยู่ข้างๆอะจะอยู่ข้างๆมันแล้วก็จัดงานพี่หนุ่ยเนี่ยจัด
น่าจัดพร้อมไม่เหน่งอย่างเงี้ยถ้าอย่างเงี้ย
ก็เดี๋ยวคนพี่เหน่งค่อยว่ากันนะ
โอเคได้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 
อีเวนต์เหมือนกัน
ได้
เสร็จปุ๊บวันงานของพี่หนุ่ยผมเอากระชับฉับไวเลยนะให้บาร์ตีตู้สเตอริโอวันหม้อ
ล้อมในนั้น
ล้อมในนั้นเลย
ลำโพงจะมาเบียดเบียดกับเบียร์พี่เปล่า
ไม่เบียดไม่เบียดสิพี่อุ้มจากตู้เบียร์พี่ให้พี่หนำเลย
โอเคมึงก็ไม่ต้องลง detail ขนาดนั้นหรอกเอางี้ของพี่จัดง่ายๆมือมือสามวันเผาเลยนะไปขอให้บอลเลย
สิพี่หนุ่ยจะรีบไปไหนจะไปตัดน้อยได้ไงแล้ว
พอแล้วเพราะว่าในร้านเนี่ยเขาห้ามใช้เสียงเครื่องเสียงใช้ไม่ได้
ผมจะให้ไอออสเก่าสุนทรพจน์นะเนี่ย
เหี้ยไอ้ป้าให้กูตายไปแล้วต้องทรมานมานั่งแปลของพี่อย่าลง detail เยอะพอแล้ว
เอาเอามามาเอาใครดีวะไอ้สองคนมึงเอาใครง
านพี่จะไม่เหมือนงานคนอื่นเจ็ดอาทิตย์สี่สิบเก้าคืน
นี่มึงเชิดชูศพอะไรกูนักหนาเนี่ย
จริงพี่ตอนพี่สมมติผมรู้พี่ตายปั๊บนะ ผมจะรีบไปหาพี่เลยใครบอกคนตายตาหลับสบายพี่ไม่ใช่นะ เหมือนชีวิตคนเรามีชีวิตอยู่มันก็ต้องลืมตามันต้องมองถูกไหมล่ะแล้วจะมาพูดได้ไงคนตายแล้วตาหลับไม่ใช่อีกภพภูมิหนึ่งมันก็ไม่เห็นความสว่างถูกไหมล่ะผมจะไปหาพี่ก่อนเลยถ้าพี่หลับเลยนะใครเป็นดำไม่ที่หลับเงี้ยผมจะจับย้อนขึ้นมาให้พี่อย่างนี้เลย
ตา
ทางตุนทางให้มึงลืมให้ได้อะ แล้วเอาไฟฉายส่องตาเหมือนตอนที่กูหลับแล้วมึงเอาไฟฉายส่องตากูอะ
ในรถตู้เหรอ
ผมกำลังหลับอยู่มันเอาไฟฉายตำรวจส่องตาผมเงี้ย
ไม่พี่อยากดูว่าหนูหลับจริงไหม
เช็ค
ไม่ใช่
เบาเสียงเพลง
มึงอยากให้กูตื่น ดังนั้นอ่ะเสร็จปั๊บอันนี้เขาว่ากันพี่
ครับ
ของพี่เนี่ยผมจะบอกเลยว่าแลนด์มาร์คเห็นบอลอยู่หน้าซอยก็คือหน้าหน้าซอยที่มันเข้ายากใช่ไหมแต่พี่เหนื่อยหน่อยสมมติตอนพี่อยู่โรงเย็นเงี้ยห้าโมงปุ๊บผมจะอุ้มแบกขึ้นมา
แบกไปไหนอะ
งานศพพี่มันต้องสนุกสนานไปหน้าซอยดิเอากระบะไปส่ง แต่ผมก็จะเอาตีนผมว่าตีนพี่ผูกกับเชือกไว้สังเกตง่ายๆถ้าใครมาซอยซอยงานศพบอลผมจะจับพี่พี่ เพื่อให้คนเห็นไปเช่าตู้ตาลงมันเปลือง
ตุ๊กตาลม
ตายแล้ว
เออ
เมื่อกูไปทำอีก
พี่คนจดจำไหมล่ะ
โอ้ย
คนไม่จดจำกูเนี่ยจดจำมึงมากไอ้ตั๊กมีงานมึงไหมวะ
งานกูเนี่ยมึงจะจัดอยู่ในซ่องใช่ปะ
อ่างลอย เมลอยไม่เอาไม่เอาไม่อยู่ในวัดงานพี่อะแขกแขกคืออยู่ในธาราวดีอย่างเดียวใส่ชุดไอ้ชุดขาวอะชุดคุณอาบน้ำอะแล้วงานพี่จะผมจะตั้งเสาทำไฟให้สง่าเลยพี่อยู่ในอ่างอ่างใสแขกแขกเพราะพี่หันมามองอย่างนี้ไม่ได้ผมจะดัดตัวพี่อะให้แขกเห็นนะพี่
ปิดหน้านิดนึง
เออเอาสลิงอะไรดึงปากให้ยิ้มหน่อยอะไรอย่างเงี้ยอ่าเสร็จปั๊บ
โชว์กล้ามด้วย
อ่าโชว์กล้ามด้วยอ่าโชว์กล้ามด้วยก็ได้แล้วสุดท้ายเนี่ยของพี่งานพี่เนี่ยจะพีคที่สุดแล้วคนจะจำที่สุดผมจะเป็นพิธีกรเอง
โอ้ได้รับเกียรติอย่างสูง
ของชำร่วยพี่ก็แจกพวกสบู่โชโกบุสึอะไรอะ สบู่คลาสสิกอะ
นี่มันจำรายละเอียดดีว่ะน้องมันรักเรานะ
อ่าแล้วพอเสร็จปุ๊บพองานนู้นนั่นเผาหลอกทิ้งก่อน
ผมว่าเผาไปแล้วงาน
เผาหลอกเพื่อ
เพื่อให้พี่เอลซี่ออก
ตัดเมียออกไปก่อน
ไปก่อนเพราะของพี่ต้องจัดจัดงานศพสองชั้น เพราะมีพี่มีแขก วี ไอ พี ที่พี่แบบว่าคนต้องเจออ่ะ
หลอกเมีย
ผมก็จะรวบรวมเลยหมอนวดที่พี่ไปเที่ยวมาเสร็จปั๊บนะพี่อันนี้จะเป็น
ยึดแก้วเลย
โชว์การแสดงอะไรหน้าศพเขาเรียกอะไรว่าตอนนี้มีโชว์แบบ
อ๋อพวกลำอ่าลำหน้าหน้าไฟ
ลำหน้าไฟ
อ่า
หน้าลำหน้าศพไปแหละเรียกลำหน้าศพ
ลำหน้าศพของผมไม่ต้องเลย
อ่ะได้แหละ
ของพี่เป็นเป็นโชว์จากผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเลยคือพี่ตั๊กนี่แหละผมจะใส่ไอ้พวกไฮดรอลิกอะไว้กลางลำตัวเขาอย่างเงี้ย แล้วก็
แล้วขยับได้อ่า
เออแล้วก็เปิดเพลงแดนซ์แล้วก็อ่ะชมโชว์จากผู้ตายครับแล้วพี่ก็ พี่เอาเถอะไม่มีใครพูดถึงให้ถีบ
เอ้ากูจะถีบมึงก่อนตอนเนี้ย
ไม่หนูแต่ทีเนี้ยอย่าลืมนะพี่สี่คนเนี่ยบางทีไม่ใช่พออายุเยอะแล้วจะไปก่อนอะ
ก็ใช่
บางทีถ้าเผื่อวันหนึ่งแจ๊ตายก่อนพวกพี่ล่ะ
ก็ต้องจัดงานเนี่ย
ก็ต้องเราสี่คนก็ต้องรุมแจกงานให้น้องอะ เอาไงดี
มันต้องวางแผนงานเลย
อ่ะ
ใครจะจัดยังไงพี่ไม่รู้นะเองจะเผาเมื่อไหร่ก็ได้แต่แต่ขอเอาปากไว้เผาตัวไปก่อนนะเอาปากมาเตะเล่นสักเจ็ดแปดวันแล้วค่อยเผาตามไป
พี่หลุยมันมีเหรอปากคนตายมาเตะเล่นอ่ะ
พี่ลุยจ้า
อ่า
จะเตะแม่งด้วยคนหนึ่ง
เฮ้ย
อ๋อ
คุณ
นี่มันเรื่องอะไรอ่ะ
เห็นไหมดูสิ
นี่เราต้องช่วยกันคิดดิ
นี่ดูสิมีแขกอยากจะเตะปากน้องทั้งนั้นเลยดูสิ
เอาพี่มันไม่ได้มันจะดีกับผู้ตายเหรอ
หลังจากนั้นของชำร่วยหมูยออุบล
เฮ้ย
แจกหมูยอคนละหนึ่งแท่งหนึ่งแท่ง
ไม่เป็นจะเป็นภาระแขกมันจะคาวหรือเปล่าขึ้นรถอ่ะ
ไม่ขาวไม่ขาวแล้วพี่พี่จากจากนั้นเนี่ยพี่แจงเอ่ยใครต่อใครญาติพี่น้องแม่เมื่อไม่ต้องให้มายิงเก็บซองพี่จะให้เจ้าหนี้เสื้อผ้าหนูทั้งหลายแหล่เนี่ยไอ้เสกอย่างนี้
เฮ้ยผมว่าผมตัดใจแล้วผมตัดสินใจแล้วผมไปขายของออนไลน์ดีกว่า
ก็มาดิครับ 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 อยากรู้ว่าเป็นยังไงถ้าอยากข้องใจก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ทั้งโหดทั้งมันทั้งหารีบๆอย่าช้าก็มาดิครับ